สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tell Me More Story นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีคำคมของมหาตมะ คานธีนะคะ มาให้ให้ผู้ชมได้ฟังกันนะคะ อันแรกเลย Live as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever. ใช้ชีวิตนะคะให้เสมือนว่าพรุ่งนี้ท่านจะไม่มีชีวิตอยู่ เรียนรู้ให้เสมือนว่าท่านจะอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด Even a little untruth ruins a man as a drop of poison ruins milk. เพียงแค่คำโกหกเพียงนิดเดียวสามารถทำลายคนทั้งคน เหมือนดั่งยาพิษเพียงหยดเดียวที่ทำลายน้ำนมได้ Are not birth and death perhaps the two sides of the same coin? You find death on one side and birth on the other. Where then is this cause for sorrow or joy? การเกิดและการตายไม่ใช่เป็นทั้งสองด้านของเหรียญอันเดียวกันหรอกหรือ ด้านหนึ่งคือการเกิด และอีกด้านหนึ่งคือการตาย เพราะฉะนั้นจะไปทุกข์หรือสุขทำไมกับการจะตายหรือจะเกิด He who is truly clean within can remain unclean without. ผู้ที่บริสุทธิ์จริงๆจากภายในย่อมไม่มีทางจะสกปรกจากภายนอกได้ Our happiness and peace of mind lie on our doing what we regard as right and proper, not in doing what others say or do. ความสุขและความสงบทางใจของคนเราอยู่ที่การกระทำสิ่งที่เราเห็นว่าถูกต้องและเหมาะสม มิใช่อยู่ที่ผู้อื่นพูดหรือเขากระทำ Those who have the greatest measure of self-control or are the most absorbed in work speak the least. Speech and acting go ill together. Look at the nature. She is continuously in action, never rests for a single moment, yet unmoved. ผู้ที่สามารถควบคุมตนเองหรือที่ทำงานได้มากที่สุด มักจะเป็นผู้ที่พูดน้อยที่สุด และการพูดกับการกระทำมักจะไม่ได้ไปด้วยกัน จงดูธรรมชาติเถิด ธรรมชาติทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่หยุดเลย แม้สักชั่วขณะเดียว แต่ธรรมชาติก็ไม่พูดเลย An important matter loses importance if irrelevant. An irrelevant thing, though small, is of the highest importance. เรื่องสำคัญ แต่ถ้าอยู่นอกประเด็นก็หมดความสำคัญไป เรื่องที่อยู่ในประเด็น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญมาก Just as only others can see our back, while we ourselves cannot. Similarly, we cannot see our own errors. คนอื่นเท่านั้นหรอกที่จะมองเห็นหลังของเราได้ ตัวเราเองย่อมมองไม่เห็นฉันใด ความผิดของเราเองก็ย่อมมองไม่เห็นฉันนั้น Pride swallows up a man completely. The truth of this can be realized by everyone at every moment. On the other hand, modesty and humility nourish man and make the growth. อหังการย่อมทำลายมนุษย์โดยสิ้นเชิง ความจริงข้อนี้ทุกคนตระหนักได้ทุกขณะ ตรงกันข้ามความอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยให้มนุษย์เจริญเติบโตและบรรลุความสมบูรณ์เสมอ He who wants to please all will please none. ผู้ใดที่ต้องการสร้างความพอใจให้แก่คนทุกคน ผู้นั้นย่อมสร้างความพอใจให้แก่ใครไม่ได้เลย To think good thoughts is one thing. To act upon them is another. ข้อดีคิดดีเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ทำดีนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง There is only one way of achieving independence, through non-violence, by making we live, by killing never. อหังสา ไม่ใช่สิคะ อหิงสา เป็นวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะนำเราไปสู่เอกราช คนเราอยู่ได้ด้วยการสร้างสรรค์ มิใช่ด้วยการฆ่าผู้คน Man finds himself by losing his self. มนุษย์จะพบตัวเองเมื่อหมดอหังการ He who finds faults with others cannot see his own. ผู้ใดที่คอยจับผิดคนอื่น ผู้นั้นย่อมไม่พบความผิดของตนเอง The more experience I gather, the more I realize that the man himself is the cause of his happiness as well as his misery. ยิ่งได้ประสบการณ์มากขึ้นเพียงใด ข้าพเจ้าก็ยิ่งพบมากขึ้นเพียงนั้นว่าตัวเราเป็นต้นเหตุแห่งความสุขของเราเอง When we give anything, we must give the truest, the truest part of ourselves. ถ้าเราจะให้สิ่งใดแก่ใคร เราควรจะต้องให้ส่วนที่จริงแท้ที่สุดของตัวเราแก่เขา You serve him for whom you work, not to whom you pay lip service only. ท่านบริการคนด้วยการกระทำมิใช่คำพูด He who concentrates on anything, any one thing, with singleness of purpose, will ultimately acquire the the capacity to do everything. คนเราสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ในที่สุดเขาก็จะสามารถทำทุกอย่างได้ To see nothing but faults of others is even meaner than praising one's own virtues. การมองดูเฉพาะโทษของผู้อื่นนั้นเลวร้ายยิ่งเสียกว่าการยกย่องตนเอง The experience is daily growing upon me that everything is possible to realization through silence. ข้าพเจ้าได้รับประสบการณ์มากยิ่งขึ้นทุกขณะว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จได้ด้วยความเงียบ Slavery to the surrounding atmosphere dulls man's mind. ผู้ที่ตกเป็นทาสของสภาพแวดล้อมย่อมหาความเจริญทางจิตไม่ได้ What seems impossible is not always real, really so. สิ่งที่มีท่าทีว่าจะเป็นไปไม่ได้นั้น หาใช่จะเป็นไปไม่ได้อยู่ตลอดไปไม่ One mark of non-attachment is that the work of non-attached person is never is never in arrears at the end of the day. ลักษณะอย่างหนึ่งของการไม่ยึดไม่ถือก็คือผู้ที่ไม่ยึดไม่ถือจะไม่ปล่อยให้งานใดๆคั่งค้างข้ามวัน There is the vast difference between obstinacy and steadfastness. To seek to force one's will on others is obstinacy, whereas steadfastness is that whereby we voluntarily impose something on ourselves and which results in bringing others round to the acceptance of our will of their own free will. ความดื้อรั้น กับการยืนหยัด สองอย่างนี้ต่างกันมาก การพยายามบังคับให้ผู้อื่นเห็นด้วยกับทัศนะของตนเป็นการดื้อรั้น ส่วนการยืนหยัดได้แก่การที่เรามีแนวความคิดเป็นของตัวเอง และปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยกับกับแนวความคิดนั้นด้วยใจสมัครของเขาเอง Man can smile away his sorrows by crying. He only multiples them. คนเราจะลืมความทุกข์ได้ก็ด้วยการยิ้ม ส่วนการร้องไห้นั้นมีแต่จะเพิ่มพูนความทุกข์ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงสำหรับคำคมของมหาตมะ คานธี แล้วคุณล่ะคะ ได้ก้าวข้าม อะไรบางอย่างของคุณหรือเปล่า มีอะไรบ้างที่คุณนะคะ ต้องการทำให้มันสำเร็จนะคะ ทาง Tell Me More Story นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทุกท่านนะคะ ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของคุณให้สำเร็จค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ